ก็สวัสดีครับผมนีเจนนะ
ผมอาร์มครับ
โอเควันนี้เรากลับมาเจอกัน One Piece นะ
ใช่
ใช่ ก็ของใหม่ออกนะยังไงคุณคงไม่พลาดอยู่แล้วเราจะต้อง One Piece กันสักวันแหละ อ่ะผมนี่เลย
ได้เลย
lead ใหม่นะยามาโตะ
ผมหลีดเก่าครับผมควีน
เออแต่ใส่ของใหม่นะได้ซับมาแล้ว
ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยวดูกันเป็นยังไงนะผมว่าควีนก็ ยังอยู่ในช่วง top นะผมว่ามันยังเก่งอยู่ แล้วก็เรียนอันนี้
ได้เลยครับมาผมคอยให้คุณเลือกเลยครับ
อ่ะผม เอา เอาอะไรก็ได้ที่ผมทายถูกอะ
ไม่ได้ดิอย่างนี้ก็ไม่ได้ดิคุณไม่แฟร์
เอา เอาเอาเอาหัว
โอเค อ่ะเอาหัวครับ
ผมเริ่มหลังฮะ
โอเคครับ
เริ่มก่อนไม่เป็น เอกเอกลักษณ์ของนีเจนนะ
โอ้โห
โอ้โห <laughs> ประสานเสียง เอ้ยผม
ไอ้โอ้โห
เฮ้ยไม่เปลี่ยนไหม
เอาไม่เปลี่ยน ต้องมีสักทีหนึ่งหรือไหม
เออ มามาเลยคุณเริ่มก่อน
อ่ะเริ่มครับผ่านเลยครับ
ผ่านเลยนะ ผมสองด้งผมจั่ว จากนั้นผม
ผ่านเลยครับ
ยัง <laughs> ไม่ มันก็มันก็ดีแต่ว่า อืม ผมจ่ายสองฮะลง โคโนยาสุผ่านแล้ว
โอเคตัวนี้ทำอะไรได้นะ
ตัวนี้เทคเมนนะเอาตัวเองไปลงช่องดอกชี้หนึ่งใบที่เป็นวาโนะบวกสามพัน
โอเคอ่ะผมห้าพันอีก
ห้าพันหนึ่ง
เขาจะชี้แววมันตกแล้วตี double
หกพัน
โอเค มา blocker
โอ้
เปิด top นะครับเมื่อลงเปิด top ห้าใบ เรียง โอ้โห ไปตายแล้ว
<laughs>
อ่าน
โอเคเข้าเทอมผมนะดอ อืม ไม่ค่อยอยากเลยอะ อ่ะผม มือกี่ใบฮะ
มือห้าใบครับ
ห้าใบ น่าสนใจดีฮะ
มาครับ
ผมคิดแป๊บนึงฮะ
นะครับ
จ่ายสี่ อ่ะผมยิงคอร์สห้าทิ้งนะ
โอเคครับ
เออ จากนั้นกดเทคโคโนยาสุนะ
ครับ
ลงดอกบวกสามพันนะ
ครับ
แล้วก็จับเลยฮะแปดพัน double โอเคผมผ่านแล้ว
โจครับ อืม เจ็ดพันลีครับ
อุ้ยเจ็ดพันเลย มารับเลย ปุ๊บขึ้นมือ
ดอฟฟี่ตัวเดิมครับผม
<laughs> เยอะดีนี่
ผมหาตัวเล่นก่อนตอนนี้จังหวะนี้ อืม อ่ะครับครับ ผ่านเลย
โอเคเข้า turn ผม สองด้งจัว อ่ะผม ผมเล่นลูกไม้เดิมๆเลยกัน
จ่ายสี่ครับ นอน
<laughs> ไม่
อ๋อยิงอีกเหรอ
ยิงทิ้ง
อืมนี่มันจ่ายเวท
อืม
อีเนลอีกเวทหนึ่ง
อ่ะจากนั้นลงโทโนยาสุฮะ แล้วกดเลยบาพลัง
โอเค โอเคครับ
แปดพัน double เนี่ย
อ่าทิ้งมือหนึ่งใบก่อนนะทิ้งโบอา เป็นแปดพันเท่าเนาะแล้วก็จ่ายหนึ่งพันเก้าพัน
เก้าพัน เสียมือสามคุ้มอยู่
ใช่
ผ่านแล้วฮะ
โอเคครับ จั่วครับ จังหวะนี้ผมต้องทำยังไงดีนะ คิดอะไรมากครับผม เก้าหลีครับ
<laughs> เออเริ่มเข้าสู่วิถีป่าเถื่อนเหมือนกันแล้วใช่ไหม
<laughs> คุณไม่มีอะไรให้ผมเล่นเลยเนี่ย
อ่ะผม รับมา ก็มีสามด้งนะขึ้นมือ
จ่ายสามนะผ่านนะ
โอ้
เราไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เข้า turn ผมนะ
ครับ
ดอ ก็บ้าพลังบ้างแล้วกันนะ
ได้เลยครับ
เก้าพัน leader ฮะ
เหลือสี่เหรอ รับเลยครับ
อุ้ย
ขึ้นมือ ขึ้นมือ
อุ้ย มือกี่ใบฮะ
มือนี่ครับ
หกใบ
ใช่ครับ
เข้า turn เจ็ดโอ้โห ผมจ่ายสี่นะ
ครับ
นี่ผมลงนี่เลยฮะ
เนโกะมามูชิ
ใช่แล้ว ก็ผ่านเลย
จั่วครับ
อะไรกัน
หกพัน leader ครับ
หกพันผม กาดฮะเจ็ดพัน ได้แปด โอ้
ไปท้ายเลือดครับ
โอ้ โอ้ไม่เจอหน้ากันนาน
<laughs> ผมผ่านเลยครับ
<laughs> ทุกทีเวลาเจอควีนผมจะเจอแต่แบบยามาโตะซันจิอะไรเงี้ยไม่ไม่เจอหน้ามันนาน โอเคเข้า turn ผม คุณมือกี่ใบฮะ
นี่ครับ อ่ามีหกใบ
หกใบนะ เข้า turn ผมสองด้ง จั่ว อ่ะงั้นผมนี่เลยฮะไพ่ตาย โฮดี้ฮะของโฮดี้นะนอนสองนะแล้วก็หยิบเลือดใบหนึ่งบนสุดขึ้นมือ
ครับ
แล้วก็เขาเป็นรัชนะ อ่ะผมจ่ายสองนะ นี่เลยฮะโฮดี้ร่างไฟฟ้า <laughs> บวกสามพัน
โอเค
โอเค จากนั้น อ่ะผมติดหนึ่งด้งให้ยามาโตะ
ครับ
อ่ะ skill ยามาโตะทำงานด้วยนะ
ครับ
เอาสองด้งติด โอ้หมื่นสาม
ใช่
สยองอยู่นะเนี่ย ผม
<laughs>
<laughs> ผมห้าพันเออหกพัน leader
ไป
เหลือมือห้าใบ
ใช่แล้ว
อ่ะผม หมื่นสาม leader เลยฮะ
ไปเลยครับ
ไม่โหดร้ายมากเลยนอนเขาไม่พอเอาดงยัดได้ด้วย
ผมบอกแล้วมันเก่งมากเลยแล้ว deck ผมมันเป็น deck ท้ายเกมครับมันจะไปไม่ถึงท้ายเกม
ไป
ถ้านี่ใช่แต่ผมอ่ะไม่มีตัวใหญ่เลย เหมือนเล่นแบบไม่ได้ ดี ซี ไอ เมื่อกี้
โอ้แล้วดู มีแต่คอนห้าคอนหก
มีแต่อะไรก็ไม่รู้ลงก็ไม่ได้ ครับผม
ก็ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าได้ตั้งบอร์ด
ประมาณนี้
late game นี่ผมว่าเขาเก่งนะเพราะเขามีซันจิ
ใช่ โหดมากครับ ใช่แล้วมีซันจิลากลงแต่นี่ก็คือเล่นให้ดูว่าถ้าเจอได้โถมมาไปไม่ถึงหรอกควีน
อันนี้ผมจัดแบบผมไวด้วยแหละ
ใช่ครับ
ใช่
<coughs> ผมไม่น่ารับเลยครับไอตอนเมื่อกี้จริงๆผมกาดได้ก็น่าจะกาด
ใช่
ก็เป็น misplay เล็ก ถ้าเขามีเลือดอยู่เขาก็จะไม่แพ้
ก็ นั่นสินะ
ใช่
ก็ ยังไงก็รอติดตามดูคลิปใหม่ๆนะฮะทั้งโปเกมอน
<laughs> ครับ
One Piece แล้วก็ เอ็ม ที Talk นะ ก็วันนี้ก็ลาขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ